ดูครับ อืม อืม ทีเดียวเลย โอ้โห ทีเดียวเลยครับ นี่ ดิ้น เอา ทีเดียวเลยกัดเน้นๆเลยตบ แบบตั้งใจมากเลย ไซส์โอเคเลยนะครับเนี่ย ฟ้าปลาช่อนนาพาเพลิน นี่ครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับตัวนี้สีส้มครับส้มสมหวัง ในเรื่องครับ ส่งหน่อยอร่อยแน่ ก็ ตีตาม ช่องนะครับที่มันเป็นแบบ ร่องรถเกี่ยวครับได้เรื่องครับ เป็นเหยื่อที่ค่อนข้างจะวัดปลาติดง่ายเลย ไม้เดียวรู้เรื่องตรงนี้ โอเค ลุยกันต่อนะครับ ไวตั้นมันทุกหมายสื่อรถ อย่าหลุดนะเว้ย บ่นแล้วบ่นอีกครับนาน นี่ครับ แดดมันส่องหน้าผมนะ เข้านี่เป็นยังไงวะ เข้านี้ก็ได้ครับนั่งเลยแล้วกัน ก็ตีตามร่องรถเกี่ยวนะครับ สวยๆเลยครับตัวนี้ ฟังครับ อืม บ่นแล้วบ่นอีกนานี้คือมันกัดแบบเซียนมากเลยอะ กัดไม่โดนแล้วก็หายกัดแบบตีหางครับ ตัวนี้ตั้งใจกัดอยู่เต็มเต็ม ไซส์นี่ครับอ้วนๆเลย นี่ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อใหม่จากค่ายโคโรชานะตัวนี้ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับ ขนาดผมลดคันตั้งหลักได้ผมก็สวนนะ ส่วนส่วนมากจะเต็มคำครับเพราะว่าเหยื่อตัวเล็ก อ้วนมากดูนะครับ โอเคอาศัยว่าตีตามร่องรถเกี่ยวนะครับปลาเขาก็ จะหลบอยู่ตามร่องรถเกี่ยวพวกนี้แหละครับแต่ว่าฟางมันเยอะ เราก็ต้องค่อยๆเคาะเอาครับ ก็ไม่กี่ไม้นะเมื่อกี้นะ ไม้เดียวหรือสองไม้ก็ไม่รู้นะ ไม้เดียวแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลมก็แรงครับโอเค เจ้าไวตั้น เหยื่อใหม่จากค่ายโคราชานะครับไป เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับเผื่อมีตัวอีกไวตั้นมันทุกหมายสื่อโหลด เราลองดูมุมนี้นะครับ ปลาอะไรปะเนี่ย โดนแบบว่า โดนแบบว่า ไม้เดียวเลย สักครู่นะครับ ไม้เดียวนะครับเรียบร้อยเลย กัดแล้วนิ่งเลยนะเจ้าตัวนี้นะ อุ้ยหลุดพอดี เพิ่ง ขออนุญาตไว้ที่เดิมนะครับ ขออนุญาตครับอ่าเนี่ย เมื่อกี้ติดเยอะกว่านี้นะครับปลานาอ้วนมากเลยเจ้าตัวนี้ครับ อุ้ยนกก็ เนี่ย ใส่อย่างนี้แต่ว่าอ้วนมากเลยครับ กัดเป็นเจ้าไวตั้นนะครับหรือเจ้างูหนามนะ เหยื่อใหม่จากค่ายโคราชานะครับ เป็นเหยื่อขนาด สามจุดสาม เซนน้ำหนักหกกรัมตัวเบ็ด บี เค เค เบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเหยื่อที่ทำออกมาตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูครับเนี่ยนิ้วชี้ผมกับตัวเหยื่อนะ ถ้านิ้วโป้งก็ เทียบกับนิ้วโป้งครับ ผมว่ามันใหญ่ไปนะ เนี่ยนิ้วโป้ง ถ้านิ้วชี้มันจะพอดีนะครับ เห็นไหม ก็เอกลักษณ์เขาก็จะเป็นเนี่ยครับมีหนาม เพื่อรองรับกับตัวเบ็ดกันสวะดีมากเลยนะครับ การยุบตัวก็ เนี่ยครับ ผมลองเอามาเทสดูนะ เทสกับปลานากับปลาแซงเงี้ยไม่รอดครับเพราะว่าเหยื่อมันตัวเล็กนะ ทำออกมาเหมาะมากเลยกับปลา ทุกวันเนี้ยเพราะว่าไซส์ใหญ่ๆก็ค่อนข้างจะหายาก โอเคเจ้าไวตั้นหรือเจ้างูหนามนะครับ ไวตั้นมันทุกหมายสื่อโหลด ลมนะครับ สวนลมสวนลม ไม่กี่ไม้รู้เรื่องเลย นึกว่าจะใหญ่กว่านี้นะ สักครู่นะครับ จะพึ่ง ฟังออกก่อน ดำปึ๊ดเลยครับ น้ำมันดำนะ ลมมาฝั่งนี้ขออนุญาต ฝั่งนี้ก็จะมืดๆหน่อยอ่ะไม่เป็นไร ปลานาอ้วนมากเลย นี่ ดำปึ๊ดเลยครับน้ำมันดำนะ มันเข้ายังไงล่ะเนี่ย เหมือนเข้าข้างนอกนะ <laughs> กัดเป็นเนี่ยครับ เจ้าไวตั้นนะครับหรือเจ้างูหนามนะครับ ใบหลิวเดี่ยวนะบัตรดัดองศาครับ เรียบร้อยเหยื่อใหม่จากค่ายโครชานะครับเหยื่อตัวเล็ก อ่ะเทียบขนาด มันจะอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ ประมาณนิ้วชี้ผมนี่แหละ ถ้านิ้วโป้งก็ จะพึ่งดิ้น อ่ะเดี๋ยวเทียบขนาด นิ้วก่อนนะเนี่ยครับ ถ้านิ้วโป้งเนี่ยมันจะใหญ่ไปครับเนี่ย ประมาณนิ้วชี้นะ อ่า ใช้งานได้ผลนะครับไม่กี่ไม้ ถ้าถ้าถ้ามันมีตัวนะนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองซ้ำใหม่นะครับแนวเดิมนี่แหละลมคืออุปสรรคครับต้องตีสวนลมเลย โอเคครับ ฝากไว้ด้วย เจ้า ไวตั้นมันทุกหมายไปลุยกันต่อ สื่อรถ